สวัสดีครับผม ดูแนวทางหวยลาววันจันทร์นี้กันนะครับ อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ เป็นบางงวด นี่ของงวดที่แล้วนะครับวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม เลขที่ออก 431 ครับ ข้างล่าง 84 ครับ วงกลมไม่พลาดเป็น บอกตัวรองเนี่ยครับ 31 ครับ ตัวเต็งวงกลมไม่เข้านะครับผม มาดูของวันนี้กันวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผม มีแค่2สูตรนะครับผมเดี๋ยวจับชนกันเลย35 38 31 34 65 68 61 64 95 98 91 94 25 28 21 24 4 8 12 16 รวมทั้งหมด16 ชุดนะครับ ผมมั่นใจครับ ในนี้มีแน่นอน16 ชุด เดี๋ยวผมจะตัดเฉพาะตัวเด่นมาให้นะครับผม ถ้าใครไม่ชอบก็เลือกในนี้ได้เลย หลัก 9 95 98 91 94 35 65 95 25 หลัก 3 35 38 31 34 เดี๋ยวตัดเลขซ้ำออกนะครับ 95 เหลือกี่ชุดเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชุด ใครมีงบเยอะก็เล่นไป 10 ชุดเลยนะครับ ผมเน้นที่ 5 นะครับ 1 2 3 4 แนวทางนะครับผม แต่ในนี้มีแน่นอน ใครไม่ชอบนี่ก็เลือกในนี้ครับ 16 ชุดเลือกตามใจชอบเลยครับ โชคดีครับทุกๆคน ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ